ครับแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งพี่ก้องและก็พี่ชิปก็ไปให้กำลังใจนักแข่งที่ grid start มาที่ grid start ที่ 9 นะครับ หมายเลข 6 ก้องคนเอียบอยครับมาใหม่เมื่อวานนี้ออกสตาร์ทจาก grid 16 นะครับ มาจบนะครับ จะเป็นอันดับที่ 6 นะครับเมื่อวานนะฮะตามหมายเลขของเขาเลย best lap ของมาใหม่เมื่อวาน 107.644 แล้วก็มา
ชินโจครับ
grid start นะครับ ขออภัยครับ <laughs> การสตาร์ทที่ 7 นะครับ grid start ที่ 8 grid start ที่ 9 และมาที่ 10 นะครับนภัสจาตูมนะครับ ชินโจ 107.945 นะครับเมื่อวาน best lap ของชินโจ แล้วก็ grid start ที่ 11 นะครับ เป็นนักบิดจากมาเลเซียครับ หมายเลข 9 นะครับ นาจิบนิกกี้บินนะครับซุนเฮนมี่นะครับ best lap 108.719 และก็ grid start 12 หมายเลข 10 นะครับเยียนฮูตรีครับ best lap ของเขาคือ 108.972 ต่อด้วย grid start ที่ 13 หมายเลข 7 นักแข่งนะครับอินเดีย